กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะไปพบกับเด็กกู้ชาติกันค่ะตรึง ไม่ใช่ค่ะผิดค่ะตรึง
สวัสดีครับ ผมเดียวสุวิลาครับ ก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาลัยรังสิตนะครับ ศิลปะและการออกแบบครับ ปีสี่ครับ สาขาออกแบบภายในครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุทัศน์ พันนิยตาครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาออกแบบภายในครับชั้นปีที่สี่
เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวครับ ซึ่ง แรงบันดาลใจนะครับในการทำผลงานนี้ก็คือว่า
มาจากยุ้งข้าวครับ
ครับ เราเห็นถึงความสำคัญของข้าวครับ ซึ่งปัจจุบันคนไทยก็เหมือนกับว่าก็รู้ว่าข้าวสำคัญ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าข้าวเนี่ยสำคัญยังไงอะไรเงี้ยครับ โปรเจกต์นี้ก็เลยคิดถูกคิดขึ้นมาครับ โดยที่จริงๆแล้วไซต์อยู่ที่สวนสาธารณะครับเป็นสวนสิริกิติ์ครับ
ส่วน สิ
ด้วยเอกลักษณ์ของมันครับ แล้วก็ความเป็นไทย
เพื่อแบบ
ความอะไรแบบหลายๆอย่างทำให้เหมือนกับว่า เป็นการอนุรักษ์ ไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเกิดเป็น อย่างนี้เขาจะเป็นอาคารอาคารใช่ไหมถ้าเกิดเป็นโรงสีมันจะเป็นใหญ่ๆเลยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะแก้ไม่ได้มันก็จะติดติดกันเลยอะไรเงี้ยครับที่เขาเก็บสมมติพวกนี้มันจะเป็นอาคารแล้วเขาก็ถ้าเกิดมีปัญหาหลังนึงก็อย่างน้อยก็ยังแก้ไขได้อะไรเงี้ยครับหมายถึงแบบข้าวที่เขาเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ
คือปัจจุบันกิจกรรมในสวนสาธารณะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น หลายคนก็อาจจะนึกถึงแบบแค่ไปเดินเล่นพาสาวไปเดินเล่นหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าคือผมอยากให้ สวนสาธารณะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
เหมือนเข้ามาพักผ่อนแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อะไรเงี้ย หลายส่วนที่เหมือนกับว่าเราตั้งใจแบบ exhibit ให้คนให้คนได้ศึกษาเกี่ยวกับข้าวครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาของข้าวนะครับ แล้วก็ชนิดต่างๆของข้าว โครงการในพระพระราชดำริ หรือว่า เครื่องมือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ให้ได้ศึกษากัน
อันแรกนะครับก็จะเป็น เมล็ดข้าวครับหมายถึงสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
ชนิดของมันอะไรต่างๆครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ โครงการ
โครงการในพระราชดำริอะไรอย่างเงี้ยครับ
โครงการในพระราชดำริครับครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมา ครับสองอันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็จะให้ดูหมายถึงแบบ วิธีการเพาะปลูกอะไรเงี้ยด้วยครับ แล้วคือด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนแปลงนาจำลองนะครับ ก็ตั้งแต่การปลูกจนถึงอันสุดท้ายนี่ก็เป็นแบบ ใกล้ที่แบบว่าจะเก็บเกี่ยวได้อะไรประมาณนี้ครับ เป็นแค่สาธิตเฉยๆครับ
ไฮไลท์ก็คือจริงๆแล้วออกแบบให้ให้เป็นเหมือนกับยุ้งฉางนะครับของของ ของประเทศไทยก็คือเหมือนกับว่าส่วนด้านล่างอะครับก็จะยกสูงขึ้นมาเหมือนกับให้มีกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ จริงๆแล้วก็จะคือส่วน ด้านหลังส่วนนี้ครับก็จะเป็นกระจกใสหมดเลยครับแล้วก็ เพื่อที่จะสามารถมองเห็นแปลงนาจำลองได้อะไรเงี้ยครับเช่นเดียวส่วนตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับ เป็นเจาะพื้นนะครับสามารถมองลงไปเป็นนาได้บวกกับควบคู่กับ สิ่งที่แสดงโชว์อะไรเงี้ยครับ ทำคนเดียวหมดเลยครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น
อ๋อ ก็ตั้งแต่แรกก็หาข้อมูลก่อนครับ อย่างแรกเลยครับ แล้วก็ มาคุยกันว่าจะทำ ว่าจะใช้อะไรเป็น เป็นเมนหลักก่อนนะครับ ในการ
ครับ
ขึ้นหัวข้อครับ ก็ได้เป็นยุ้งฉางมา แล้วก็ มาคิดกันต่อว่าจะ
ว่าจะ process ยังไงหมายถึงว่าจริงๆเอ่อก็แบบผ่านกระบวนการคิดพอสมควรอะไรเงี้ยครับที่เห็นออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าก็อยากให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานแล้วก็เหมือนกับว่า ให้เอ่อสามารถดึงดูดผู้คนได้ด้วยอะไรเงี้ย แน่นอนครับอยากให้มันเกิดขึ้นจริง
ครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่หรือว่าเด็กในสมัยนี้ครับก็ ไม่ได้เห็นหรอกครับ เพราะว่าในเมืองครับไม่ค่อยมีแบบว่าที่เป็นแปลงนาสาธิตหรือว่าเป็นยุ้งข้าวอะไรให้เขาเห็นนะครับ ถ้าเกิดนำส่วนนี้มาอยู่ในสวนสาธารณะครับ ก็ เขาก็สามารถแบบ ได้ค้นคว้าได้แบบได้เห็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าส่วนมากก็อยู่ตามตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
และ
ส่วนมากแล้ว
ที่สำคัญก็จะเห็นความสำคัญของชาวนาด้วยครับซึ่งปัจจุบันผมเห็นว่าชาวนาส่วนมากก็ประสบปัญหาพอสมควรเกี่ยวกับแบบเรื่องผลผลิตหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับถ้าแบบคนไทยแบบเห็นความสำคัญของชาวนาเห็นความสำคัญของข้าวอะไรเงี้ยครับอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากต่อยอดนะครับ เพื่อให้คนแบบได้ศึกษาแล้วก็เหมือนได้ลองทำจริงอะครับ เหมือนได้มาใช้เหมือนใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับกับการปลูกข้าวจริง ๆ เขาจะได้รู้ว่าแบบจริง ๆ แล้วมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตบมือให้เด็กหน่อย
อื
และนี่นะคะก็คือความหวังของชาติเรา
ม สุดๆครับโอ้โหผมเห็นอย่างนี้ผมใจชื้นขึ้นเยอะเลยนะครับผมยังคิดว่าเอ๊ะ น้องเขาเก่งจังเลยอะ
เนาะ
ครับคุณผู้ชมสำหรับรายการดีๆอย่างดีไซน์กู้ชาติเหรอ
รายการดีๆถูกแล้ว
อ๋อรายการดีๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมยังอยากจะเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าใครมีประเด็นเรื่องใดๆสนใจนะครับหรืออยากรู้อยากให้พวกเราต่อยอดอยากให้เราขุดคุยแคะเคลียร์สะกิดเกาใดๆนะครับส่งความเห็นคุณผู้ชมนะครับหรือหรือความสนใจคุณผู้ชมมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝ้ายเขียนให้นะครับตามที่อยู่นี้นะครับซึ่งซึ่งเราเราต้องการ
นี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวไฟเขียนให้ นี่นะคะ
feedback คุณผู้ชมมากนะครับหลายๆหลาย feedback นะครับคือทั้งคำติคำชมนะครับคำติเราจะไม่อ่านนะครับคำชมเราเราจะอ่านครับ
ไม่อ่าน ถ้าจะว่าก็เขียนมาวงเล็บว่าด่าแล้วเราก็จะลบ
ครับ อ๋อครับ <laughs> ทั้งหมดทั้งหมดทั้งสิ้นผมยกให้อาจารย์ตองคนเดียวนะครับ
ส่งมาได้นะคะว่ามีข้อเสนอแนะมีข้อ
ครับผม
ติชมอยากจะให้รายการของเราไปพูดไปเน้นย้ำเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เราออกแบบอะไรหรือว่าคุณกำลังทำแบบร้านกาแฟอยู่อย่างนี้แล้วอยากให้เราออกแบบแพ็กเกจให้ได้ไหม
ใช่ อืม อยากให้เราช่วยยังไง
เอออยากให้ช่วยยังไงให้มาตีแตกยังไง
อ่า ช่วยอยู่ช่วยอยู่เฉยๆ
น่าส่งกันเข้ามาได้
<laughs> ส่งกันเข้ามาครับผมแล้วเราก็จะได้มาพบกันอีกครั้งนะคุณผู้ชมพบกันกับรายการดีๆอย่างดีไซน์กู้ชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทาง AtDesign Channel ทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วพบกันนะครับ สำหรับใครที่รอจันตองก็ห้าเก้าฮะปีห้าเก้า
อืม ปีห้าเก้า
นะครับ เจอกันคุณผู้ชม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะหมดเวลาของเราแล้วขอตัวกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ